วันนี้มีข่าวดีค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังเกี่ยวกับโรคมะเร็ง สมอง ความดัน คอเลสเตอรอล ข้อเข่าเสื่อม โรคเกี่ยวกับสมองนะคะ มีนักวิจัยชาวไทยค่ะ ได้ค้นพบสารสกัดเซซามินในงาดำซึ่งมีฤทธิ์ในการยับยั้งการอักเสบตั้งแต่ในระดับเซลล์นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆในร่างกายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สารสกัดเซซามินยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งเซลล์มะเร็ง โดยไปยับยั้งที่ต้นตอสาเหตุของโรคมะเร็ง โดยสารสกัดเซซามินค่ะ จะเข้าไปยับยั้งการสร้างเส้นเลือดใหม่ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็ง ทำให้เซลล์มะเร็งไม่สามารถหาอาหารได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆฝ่อลง และถูกเซลล์เม็ดเลือดขาวของร่างกายของเรากำจัดได้นั่นเองค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะก็ได้มีการนำเอางานวิจัยนะคะ ไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งมีผู้ที่ได้ทดลองทานแล้วนะคะ ปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงขึ้น ร่างกายดีขึ้นนะคะ และปัจจุบันยังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังบทสัมภาษณ์สั้นๆของอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของงานวิจัยนี้นะคะ และผลของงานวิจัยนี้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ศึกษาบัณฑิตระดับปริญญาโทปริญญาเอกทำการศึกษาวิจัยแล้วเราก็ค้นพบว่าสารสกัดในงาเนี่ยมันมีประโยชน์ นะฮะเสริมจากงานวิจัยที่มีคนทำทั่วโลกแล้วที่สำคัญที่สุดผมอยากจะย้ำว่ามันเป็นผลงานวิจัยของคนไทย มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยใช้วัตถุดิบจากประเทศไทยทั้งหมดซึ่งตอนนี้เราได้จดสิทธิบัตรที่อเมริกาแล้วเราได้จดสิทธิบัตรที่มาเลเซียแล้วแล้วเราก็ได้จดสิทธิบัตรที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีสิ่งที่คอย คอยดูแลเกี่ยวกับผลประโยชน์ของทรัพย์สินทางปัญญา
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ใครก็ตามที่มีปัญหาสุขภาพนะคะกำลังประสบปัญหาสุขภาพเรื้อรังและต้องการตัวช่วยและต้องการหาทางแก้ไขปัญหานะคะ สามารถปรึกษาเข้ามาที่น้ำหนึ่งได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาด้านสุขภาพด้วยโภชนาการบำบัด สารอาหารนูทราซิติคอลงานวิจัย สารสกัดเซซามินของอาจารย์ปรัชญาคงทวีเลิศนะคะ สนใจสอบถามนะคะ รายละเอียดต่างๆ ทักเข้ามาตามรายละเอียดที่น้ำหนึ่งให้ไว้ได้เลยนะคะ